คุ้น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 ใครมาใครมา
เก้า แปด นครศรีธรรมราช
โอ้นครศรีธรรมราชใครมาเอ่ย
ไป ถอยถอยพ่อพ่อ
มาแล้วมาแล้วใครมาเนาะค่ะถอยถอยถอย
พอแล้ว
นครศรีธรรมราช
พอแล้วพอแล้ว
โอ้นครศรีธรรมราช
โอ้น้ำร้อนยังลูก โอ้ต้มน้ำลายบ่
เนี่ย
ต้มน้ำลายบ่
บ่ได้บ่มีบ่ได้เด้นี่
สวัสดีค่ะ
เอาน้ำบ่
โอ
ตาย
้
Channel
ตายเลย
ถ้าไม่มีทุเรียนให้โอ้นี่บ่ได้เด้
แต่เช้า
เออ
อลุงจิม
เลย โอ้
เดี๋ยวเด้อ
สวัสดีลุงจิม
โอ้ลุงจิมมาแล
ไอ้บัวเอาน้ำให้เพื่อนแน่
โอ
้วลุง้จิมมาแล้ว
ก็
อ่ะ
ลุง
ไหน
อ่
จิมมี่มา
ทุเรียนอ่ะ
าลุง
ถึงแล้ว
หนึ่ง
จิมซื้อทุเรียนมาอ้าว
ว้าปลากระป๋อง
กระปัง
โอ้ซื้อปลากระแป๋งอ่าไม่ใช่ปลากระป๋อง
โอ้
อ้าวมีอะไรอีกในรถในรถมีอะไรอีก
ปลากระแป้งอะไรอีกอะไรอีก
แก้วน้ำ
โอ้
โอ
สุดยอดเลยลุงจิมซื้อ้แก้วน้ำมา
โอ้แก้ว
แก้ว
โอ
น้
น้ำแก้วน้ำ
เราเพิ่งคุยกันเมื่อวานเรื่องน้ำนะฮะแก้วน้ำมาแล้ว
้ โอ้ลุงจิ
อ้าว
อ้า
มโอ้
ำโอ
ว
มีเก้าอี้สว้ยด้วย
ว้าวว้าวว้าวอ้
อ้าว
โอ้
าว
โอ้แก้วน้ำ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยโอ้เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
เลยทั้งแพ็ค
ทำไมเอาแต่กล่อง
มันหลุดออกจากถุงเลย
ไปนอกแอร์แอร์
อันนี้เอาให้
อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อ๋อเครื่อง
อันนี้คือตู้กดน้ำ
โอ
โอ้
ของ ของคุณนัน
้
โอ้
นันเกาหลี
โอ
ของคุณเกานั้นเกาหลี
ขอบคุณพี่นันมากเลยค่ะ
หมดปัญหาเรื่องน้ำนะทุกคน
นี่
โอ
นันเกาหลี
นั้นเกาหลีนะ
ยจัดเต็ม
แล้วทีนี้
คะให้
จัดเต็ม
นี่
อุ้ยมีอะไรอีก
นี่นี่นี่
อ่ะลุงจิมมีอะไรสะพายเรา
อย่าเอาที่นอนลงมาเด้อลุงจิม
โอ้พัดลม
ของโอ้นี่ของโอ้นี่
ว้า
อ้าทำไม
โอ้
โอ้ยโจหน่อยโอ้ยโจหน่อยโอ้ยโจหน่อยโอ้
เ
ทุเรียนเผา
ของแท้เนี่ยภูเขาไฟด้วยเนี่ย
ยของแท้ของแท้
ทำไมถึง
เผา
ไฟ
อันนี้กินได้เลยบอกลุงจิม
ของแท้
ดำปิดปีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ไม่รู้
เดี๋ยวโอ้บอกให้
สามวันเด้อลุงจิมเขาบอกว่าสามวัน
เดี๋ยว มีแฟนมาให้โอ้ด้วยเอาแฟนมา
โอ
เอาแฟนแฟน้ โอ้มีแฟนมาให้ลูกชายด้วย
มีแฟนมาให้ลูกชายด้วย
ลุงจิมนี้
ยายยายปิดแก๊สให้หน่อย
โอ้โอ้น่าจะชอบเพราะสีดำ
โอ
โอ้
เดี๋ยวแดงนั่นนี่
้
แฟน
แฟนใหม่
โอ้ชอบไหม ชอบไหมพ่อจัดเต็มให้
โอ้โอ้ชอบสีดำอยู่แล้ว
อ่ะเปิดเปิดเปิด
คือคนให้แท้เนาะไอ้แก
ทุเรียนเขาบอกว่าไว้สามวัน
ไว้สามวัน
ถึงจะได้กิน ไว้ไว้วันเดียวกันเท่ากันเลยสามวัน
เขาเผามานี่เอามานี่เอามานี่ก่อน อะไรเขาเผา
นี่ค่ะตู้น้ำกดของเราก็
ทุเรียนภูเขาไฟ
เขาเผาก่อน
มาแล้วนะคะกับพี่พี่อะไรนะลุงจิม
นันเกาหลี
พี่นันเกาหลีนะคะขอบคุณมากค่ะ
นันเกาหลีนะคะขอบคุณมากๆนะคะได้น้ำนะคะให้
บอกราคาได้บอลนันมา นันอะไรวะ
อ่ะโอถามว่าบอราคาอะไรบ้างเนี่ย
ให้ที่
ลืมชื่อแล้ว
อืม
นันนั่นแหละ
โอ้สะพ้ายสุดสะพ้ายยามเช้านี้
นันอะไรนี่แหละ แกะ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 
แกะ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 เบิงแกะเบิง
แกะเลยค่ะไม่รอช้าลุงจิมแกะ
แกะอะไรเนาะ
เมื่อกี้ก็เอาเอาน้ำไปให้หลานด้วย
อ่า
ของน้องโอมกับมาม่า
ใช่เพราะว่าลุง
ฮะ
ลุงถามหลายวันแล้ว
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะนี่คืออะไรนี่คืออะไร
เอาแล้วนะ นี่นี่นี่
ของฝากยาย
โอ้ยของฝาก
อ้าวของฝากยายเออ
เอาของฝากยาย
โอ้สวยมากสวยมาก
โอ้แข็งแรงมันโอ้
โอ้
โอ้
โอ้โห โอ้โ
อันนี้คือ
โอ
ห
ถังน้ำเย็น้นะคะ
ครับ
ถังน้ำเย็น
โอ้
น
โอ้โห
ี่
หันหน้าให้คนดูหน่อยที่สวยน่ะ
อืม
นี่
อืม
โอ้ สวยๆ
แล้ว
อ่าถัง
จริง
แล้วเราจะไปเสียบไฟตรงไหน
น้ำเย็นถังน้ำเย็น
ๆ ไฟไม่มี
เดี๋ยวไฟมาถึงเสียบ ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็
กดกินได้
อ๋อ เดี๋ยวไฟมาเราถึงเสียบ
<laughs> โอ้ตอนนี้ก็เกิดเกิดกินได้
อ่าตอนนี้ก็กดกินไปก่อนเนาะ
กดกินไปก่อนเนาะจ้ะ
เดี๋ยวเอาไปวางไว้นั่นเลย
อ่ะ
สามกระสอบ
อ่ะลุงจิมตั้งเลย
สามกระสอบครับ
อืม
สามกระสอบครับโหมามาถึงจ่ายเงินเลยเหรอ
อ่าลุงจิมฮะ มาถึงจ่ายเงินเลย
อ๋อมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะลุงจิม
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ
นะจ้ะพอลุงจิมเองก็
ก็ขอบคุณนะคะมาทันเวลานะคะ
ครับ
โอ้นะ
อย่าเพิ่ง
โอเคอ่ะโอทามิโอทามิอ่ะตรงนั้นเลย
หาหาหา
ไม่ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
หาถุงพลาสติกปิดฝาไว้
อ้าว
เออ
หน่อยเดี๋ยวแมงเม่าเข้าเด้อ
อ่ะนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะ
อืมโอเค
ขออนุญาตลงคลิปนะคะ
นี่ไงขวดนะนะ
ขอบคุณนะพี่นันจากเกาหลีนะ
โอ้เอาขวดสรุป
มอบสิ่งดีๆ
อ๋อ
ใส่เลย
ให้กับ
พี่นันจาก
เอาขวด
เอ่อลุงพลป้าแตน
เกาหลีนะคะเนาะ
เอาเอา
และทีมยูทูบ
เอาถังน้ำ
ถังน้ำ
เบอร์นะคะ
ขึ้นเลย
โอ้โอ้เอาถัง
โอ้
ขอบคุณ
น้ำ
เอาถังขึ้นเลย
มากค่ะขออนุญาตลง
เอา
กิน
คลิปนะคะ
เอาถัง
มันยัง
เลย
เปล่านะเอาถังเปล่า
ไม่มี
เอาถังเปล่า
เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่มี เดี๋ยวเขาใส่ได้
เออ
มันมีแต่ถังน้ำออกนะ
มันยังไม่มีไฟเนาะก็จะใส่ทำไม
อ่ะคลุมไว้ก่อนคลุมไว้ก่อน
นะคะนี่ค่ะ ก็มีถังน้ำนะ
ไอ้ยายนี่ทางนู้นเขาทำงานหรือเปล่านะไม่ได้ทำอะไรมั้ง
ไม่ได้ทำอะไรนะ
อ๋อมีมีกระสอบ
ยัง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 ไม่ได้ทำ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ วันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ
อ่าสวัสดีนะคะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะแช่ข้าวแล้วก็จะทำกับข้าว
เครื่องทำน้ำเย็น
อ้าวได้
นะคะ วันนี้นะคะป้าบอกว่าให้ทำ
เอาย่างอีกย่างอีกเอา
อะไรอะไร
เลยเนาะ
เอาเข้า
โอ้ยยังอีกยังอีกคนวะ
โอ้จะอิ่มเลยเนาะเขานั่นนี่เนี่ย
พี่ไปซื้อโอ้ย
ฮะ
อิ่มอยู่บ่โอ้
จะอิ่มแท้เนาะ
โอ้ยเอาไปตาลิตูนแล้วเนาะ
บอกจริงนะสามคำผมกินหมดแล้วเนี่ย
โอ้ หืม
สามคำกินหมดแล้ว
ไปอิหยังถังขยะ
เดี๋ยวเรากินมาม่าเช้านี้
อ่ะเช้านี้กินมาม่า
มาม่าเจ
มาม่าเจ
อืมกินมาม่าเจนะ
อ้าว
ต้องใส่ปลากระป๋องด้วยแล้วเนาะ
อ้าว
เอาทุเรียนอยู่เลยพี่โจ้พี่เอาทุเรียนมา
อัน
เอาทุเรียน
ทุเรียน
นี้ฝาก
มาเลย
มาโชว์เร็ว
อ่ะ
ฝากยายทางนี้เอาไปขายหน่อยเด้ออันนี้
ไหน
อ่าต้องนู่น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 ให้ยายโจ้ให้ยายโจ้
เอายายโจ้ไปขายเด้อ
เออไปฝากยายโจ้เลย
เพราะว่ายายโจ้เป็นคน
ยายโจ้ประมูลแล้วนะคะประมูลนะคะ
ประมูลเก็บขวดแล
ยายโจ้ป้ระมูลขวดประมูลกล่องนะคะ
วทำความสะอาด
ตอนนี้มีคนประมูลขวดประมูลกล่องเรียบร้อยนะคะ
ครับ
อืม เรียบร้อยแล้ว
เอาอันนี้ ยายทำยังไง ให้มันเป็นระเบียบ
ค่ะ
เวลาจะกินก็ ถือจอกกินใครกินเรา แล้วก็อันนี้มันมันทิ้งได้มันเปื่อย มันเปื่อยนะ
อืม
อ่ะก็
ทำไมเอาจอกใหญ่ยาวแท้
มันถึงได้กินอิ่มไง
โอ้ย มันกินไม่หมด
จอกใสก็ได้ลุงจิม
ฮะ
ซื้อจอกใสน้อยๆนะพอด
จอกีใสน้อยๆก่อน
เออจอกจอกใสน้อยๆนะเพราะว่ากินไม่อิ่มก็กดใหม่
ให้ ให้มันหมดก่อนนะยายเนาะ
ให้มันหมดก่อนแล้วก็ซื้อจอกใส
เดี๋ยวน้ำมาวันนี้ก็ยกขึ้นเลยนะ
จ้าอ่านี่คือ
กินแบบ กินแบบเรา
อันนี้ต้องเอานี่ลองไหม
อะไรลอง
เอาก้นมาลองไหม
ลองอ่าเดี๋ยวนะคะอ๋ออ่าอ่าอ่าจ้าจ้าจ้าอ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ฮะ ยายมาเก็บเอาเด้อ ยาย ยายมายายมีแรงบ่
นี่แหละ
โอ้แต่ที่แข็งแรง นี่ เดี๋ยวเลยอ่ะแมน
โอ้ยลูกข่อยก็คือเอาน้ำเย็นมาเสียบใส่หูดังเจ้าบ่ลูก
เย็น เย็นเย็นกับห่อนเด้ทำกันเลยเด้ ใครอยากกินกาแฟกินได้
กินได้เนาะคันเสียบเข้าไปแล้ว ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณลุงจิมนะคะ มี เอาเครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่นมาเนาะ <laughs> ก็เลยนะคะ ตอนนี้ชุมชนยูทูบเบอร์ก็จะมี
แม่เก็บเลยได้แม่
ทั้งน้ำร้อนทั้ง
เก็บไปค่อย
เบิ่งดูลูกข่อยนะมันทุเรียนมันก็ไปแขวนไว้ล่ะ
น้ำเย็น
เออจังหน่อยเขาอยู่ไหนของเพิ่นอยู่
เอ้า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เก็บไว้
ต้องรอเวลารอเวลานะคะยังไม่ถึงเวลานะคะเนาะ
เก็บละ
นี่นะคะ ลุงจิมก็เอามาให้แล้วนะคะ เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องทำน้ำเย็นเนาะ จะได้กินกันแล้วนะคะ ที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ นี่ลุงจิมนะ จากคุณคุณนันเนาะ ได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบให้นะคะ ได้กินทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ คุณลุงจิมบอกว่าเนาะ
ตอนนี้เราก็จะกินมาม่าแล้ว หิว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม
จ้ะ
ด้วยนะคะ
ติดตามค่ะ
<laughs> จ้าจ้าจ้าได้มาแล้วเนาะ สวยนะคะ นี่จะเป็นปุ่มน้ำร้อน นี่ก็จะเป็นปุ่มน้ำเย็นนะ
อุ้ยมีหน่อไม้นะบอกอย่าบอกว่าใส่ชูรสเด้อ
นี่ ใช่
ฮะ
<laughs> ใส่
อุ้ยอดอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะ เลยไม่เป็นเจเลยเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม
เออใส่เกลือก็พอแล้ว ใส่เกลือแซ่บจน
ช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าแกบอกให้ใส่เกลือกับ